บางคันก็เกี่ยวกันล้มระเนระนาด
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการพิกกี้พิกกี้ทอย
เบื้องต้นจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมดสี่ร้อยยี่สิบห้าคน
อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิว dx Wizard
นี่น่าจะเป็นการจับกุมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ทีเดียว
Driver นะครับผม
ในจำนวนนี้เป็นผู้ชาย สามร้อยห้าสิบเก้า
นี่ แหวน
คนนะคะ เป็นผู้หญิง
อันนี้ร่างอะไรไม่รู้นะครับอันนี้
หกสิบหกคน ผู้ต้องหาทั้งหมดอายุอยู่ระหว่างสิบสามถึงสามสิบปีค่ะ
มันเป็นของร่างสีแดง
ผู้สื่อข่าวเราตรวจสอบเนี่ยบอก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเยาวชนที่อายุต่ำกว่าสิบแปด
เรามาเริ่มรีวิวกันหมดเลย
ปีด้วยนะคะ
เอาเท่าที่แหวนที่ผมมีนะครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ยึดรถแต่งซิ่งของกลางไปดำเนินคดีที่โรงพักตลาดพลูได้มากกว่าสองร้อยคัน
นะ อ่ะอันนี้ที่ใส่ แหว
นี่ยังนับกันไม่เสร็จเลยนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ต้องปิดถนนกันไปช่วงใหญ่เลยนะครับเพื่อจะเคลียร์พื้นที่
น สวิตช์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผม
นำผู้ต้องหาสี่ร้อยยี่สิบห้าคน กับรถมอเตอร์ไซค์อีกกว่าสองร้อยคันไปโรงพัก
ก็นี่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับประชาชนคนทั่วไปแต่หลายคนคงจะยกมือท่วมหัวนะครับ
แป๊บหนึ่ง
ใช่นะคะ
เพราะร้องเรียนมาแล้วหลายครั้งแต่ไม่เป็นผล ในส่วนของพันตำรวจวิสารทองมณีรองผู้ก
โอ้โห ทุเรียนลับแลอร่อยที่สุดในโลกเลยเหรอ
รองผู้การตำรวจนครบาลแปดบอกนะครับว่า ปฏิบัติการครั้งนี้ตั้งชื่อว่าราชพฤกษ์โมเดลกวาดล้างเด็กแว้นและสาวสำไร้ป่วนเมือง
โอ้มันตักกุ๊กกุ๊กจากไทยฝรั่งเศสเลยเหรอ
นครบาลแปดวางแผนเอาไว้ประมาณสามสัปดาห์ตลอดสามสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำทีปล่อยให้กลุ่มเด็กแว้นตายใจ
ดูสิ
ด้วยการไม่ไล่ตรวจจับ
โอ้
จะมีโอ้โห
เยอะจริงๆ
จะมีเฉพาะชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่เพื่อจะบันทึกข้อมูล
ไปฝั่งนี้
ของบรรดามอเตอร์ไซค์ แต่งซิ่งที่เข้ามาใช้ทางสาธารณะเพื่อแข่งรถโดยตลอด
เดี๋ยวแป๊บนึง
และจากการเก็บข้อมูลพบว่าเส้นทางที่มักจะกระทำความผิดอยู่ในพื้นที่สน.ตลาดพลูสน.บางยี่เรือและสน.
อันนี้
สำเร็จ ก็เลยมอบหมายให้สามสน.
ลองแหวนนี้นะครับผม
ในสังกัดนครบาลแปดร่วมกันวางแผนร่วมกับทหารจากค่ายสุรศรีกาญจนบุรี
แหวนนี้ยังไม่ได้รีวิวเลย
กับอาสาสมัครกู้ภัยในพื้นที่แบบลับๆก่อนจะกำหนดวันลงมือปฏิบัติการตามแผนจนกระทั่งสามารถกวาดล้างจับกุม ได้ผู้ต้องหาจำนวนมากมายเป็นประวัติการณ์เนี่ยนะ นี่ฮะ ขณะที่ในส่วนของพันตำรวจเอกมานพสุคนทะธนพัฒน์ผู้กำกับโรงพักตลาดพลูบอกนะครับว่าใช้กำลังทุกภาคส่วนประมาณหนึ่งร้อยนาย
เดี๋ยว นึงนะครับ
พร้อมกับยานพาหนะท่านผู้กำกับบอกว่า สิบ คันนะคะทำการปฏิบัติงานไปด้วยความสำเร็จตามแผนที่วางเอาไว้วางแผนอย่างที่คุณสรยุทธ์เล่าไปสักครู่นี้คือ
ต่อไป นะครับเดี๋ยว
นานล่วงหน้าเนี่ยสามสัปดาห์แล้ว ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมนั้นกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์
ร่าง Infinity เดี๋ยว
เป็นเยาวชนค่ะ
ค่อยหา
ผู้สื่อข่าวเราตรวจสอบอย่างที่บอกไปก็
นะครับผม
ปรับคันละคันที่สองแสนเลยนะ
คือว่า ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
นะ
อายุต่ำกว่าสิบแปดปีเนี่ยนะคะ
สองแสนกว่าเลยนะ
เบื้องต้นทางตำรวจบอกว่าจะทำการส่งตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดถ้าพบว่ามีใครที่มีฉี่สีม่วงก็จะถูกดำเนินคดีในส่วนของยาเสพติดด้วยนะคะ ส่วนกรณีที่ถูกจับขณะรวมตัวกันซิ่งมอเตอร์ไซค์ถ้าสอบสวนแล้วใครเป็นผู้ขับขี่ก็จะถูกดำเนินคดีขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นแล้วก็จะทำการเปรียบเทียบกับคดีพรบจราจรอื่นๆนะคะอย่างเช่นคุณไม่สวมหมวกนิรภัยดัดแปลงสภาพรถพวกนี้ก็จะโดนทั้งหมด
Infinity Sign นะครับผม เดี๋ยว กล้องมันไม่ยอมโฟกัสเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
พวกนี้เป็นเยาวชนค่ะจะประสานผู้ปกครองเข้ามารับทราบพฤติกรรมของบุตรหลานนะคะ
ซูมเหรอ กล้องมันไม่โฟกัสอะช่างมัน
สอบปากคำ ตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยท่านก็บอกว่าจำนวนมากจริงๆก็จำเป็นต้องประสานขอความร่วมมือกับโรงพักในสังกัดบกนแปดนะคะให้จัดส่งพนักงานสอบสวนทั้งผู้ชายและผู้หญิงมาช่วยกันสอบ
แค่นี้ มันไม่ใช่กล้องหลัง
ขณะนี้ผู้บังคับบัญชาก็ได้สนับสนุนกำลังไว้ที่
นี่นะครับ
อืม
สนละเขาบอกว่าสองนายก็มาช่วยเสริมด้วยนะคะ
อืม
ไม่งั้นไม่ทัน
คือเฉพาะสอบสวนเนี่ยสี่ร้อยกว่าคนแล้วฮะ
ก็มาลองร่าง
ค่ะ
สี่ร้อยยี่สิบห้าคนฟังเสียงตำรวจหน่อยนะฮะ
นี้ สีโยของ เออ เฟรมสตาร์เฟรมดราก้อนสตาร์
จากผู้ใช้รถใช้ถนนและประชาชนที่อยู่ในละแวกนี้ว่าลักษณะมีการ
มากับเฟรมดราก้อนสตาร์นะ
ขับขี่เป็นกลุ่มโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
มานะครับได้ เช่นเคย
ให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะวันต่อเนื่องคือวันศุกร์ต่อเนื่องวันเสาร์และวันเสาร์ต่อเนื่องวันอาทิตย์นะครับโดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องวันหยุด
พับได้หมดนะครับอันนี้พับไม่ได้ อันนี้ก็ พับไม่ได้ นะ
ซึ่งในวันธรรมดาก็มีบ้างแต่เราใช้ระยะเวลาประมาณสองถึงสาม
พับไม่ได้เลย
อาทิตย์นะครับใช้วิธีว่าป้องปรามโดยเปิดสัญญาณไฟเพื่อให้พวกนี้เกิดความเกรงกลัวโดยที่นึกไม่ถึงว่าตำรวจใช้วิธีปิดประตูตีแมวนะครับคือปิดอยู่ในกล่องที่เรากำหนดไว้ที่เราเรียกว่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
killing zone ทางยกระดับสาเหตุที่ต้องจับบนทางยกระดับเราป้องกันที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าเมื่ออยู่บนทางยกระดับแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างจะมีน้อยเราไม่สามารถที่ไปไหนได้และอย่างที่สองก็คือป้องกันการหลบหนีเนื่องจากอยู่บนพื้นที่สูงนะครับ
นี่หรอ
นะครับ
ประเมินดูแล้วประมาณสักกี่คน
เอ่อสี่ร้อยคนเศษนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงอยู่ประมาณหกสิบกว่าคน ครับหกสิบพนักงานสอบสวนจะดูตรงประเด็นนี้ว่ามีเหตุผลว่าที่ออกมาเพราะอะไรอยู่กับผู้ปกครองไหมเด็กบางคนอาจจะไม่ได้อยู่กับผู้ปกครองเองนะครับอาจจะมีกลุ่มเพื่อนนะครับ
คือก็ต้องนั่ง นั่ง
เราต้องดูตรงส่วนนี้เดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะดำเนินการและส่วนอีกส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง
เรายกให้ดูดีกว่า
กรณีที่ขับเสพนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเยาวชนพวกนี้ต้องมีการตรวจสารเสพติดในร่างกาย
นี่นะครับผม
ว่ามีการเสพสารเสพติดมาหรือไม่ถ้ามีเราก็คงจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
นั่นแหละฮะ ล่าสุดตัวเลขเพิ่มอีกนะครับท่านผู้ชมครับคือหนักหนักเลยทั้งคืนที่ผ่านมา
อืม ก็เดี๋ยวมาสแกน โชว์กันเลย
จาก สี่ร้อยยี่สิบห้า เป็น สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แล้วนะคะ
สี่ร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ตำรวจกำลังอยู่ในระหว่างการตรวจปัสสาวะและบันทึกภาพทำประวัติคัดแยกผู้ต้องหาซึ่งเป็นชายเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคน หญิงหกสิบหกคนในจำนวนนี้เป็นเยาวชนสักสองร้อยสามสิบเจ็ดคนไม่ใช่เยาวชนเนี่ยสองร้อย
กันครับ
นี่เป็นภาพล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับในส่วนเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเจ้าหน้าที่จะนำส่งศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
อืม วางกับพื้นก่อน
ส่วนผู้ใหญ่ก็จะนำส่งศาลแขวงธนบุรีนะคะที่สำคัญที่น่าสนใจก็คือผู้ปกครองของผู้
นั่นนะฮะ
เอา
ต้องหาที่เป็นเยาวชน
บู
ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เดินทางไปดูที่สน.ตลาดพลูท่านพลตำรวจโทประวุฒิ
อันนี้ อืม
ถาวรศิริบอกว่าจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ
เสียง ดัง
พรบคุ้มครองเด็ก
โฆษกสตชผู้ช่วยผบตรไปถึงโรงพักตลาดพลูแล้วนะฮะ
จักรยานจริงๆนะคะ
โอ้โหนี่ นี่น่าจะไปดูเหมือนกันนะภาพสวยนะฮะ โดยที่บรรยากาศล่าสุดที่สน.ตลาดพลูขณะนี้มีกลุ่มผู้ปกครองและครอบครัวมาติดต่อ
ไม่เลย
รู้นะครับ
เพื่อขอประกันตัวบุตรหลาน
ไม่เอาพ่อตัวเองทิ้งไว้ในวัดอะพี่อ๋อ
แต่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เข้าไปในตัวอาคารเพราะสถานที่คับแคบ
แล้ว พ่อเดินผ่านแป๊บหนึ่งนิดนึงนะครับ
ตำรวจอย่างที่อุ๊บบอกไปนะครับตอนนี้ระดม
เห็นพ่อไป
นิดนึง
โรงพักละสองนายที่เป็นพนักงานสอบสวน
เดินเรื่องอันนี้
มาสอบปากคำผู้ต้องหา สี่ร้อยสามสิบเจ็ด
เป็น dx แหวน
คน
dx นะครับผม
ไปฟังเสียงเด็กบางคนนะครับซึ่งอ้างว่ามาขับขี่อยู่บ่อยครั้งแต่ไม่เคยถูกจับ
ก็ อืม นี่นะ
เมื่อถูกจับก็โทรศัพท์ไปบอกผู้ปกครองให้รับ
มาสามครั้งถูกจับ
เท่
ทรา หลังจากนี้เจ้าตัวก็คงจะออกมาเดี๋ยวจะเริ่มออกมาสร้างความเดือดร้อนให้เรื่อยๆฟังเสียง
วงได้มายี่สิบบาท อันนี้ วงความจริงวงละสิบนะ เนี่ย
ไม่คิดว่าพวกมึงไม่กล้ามาเสียเวลามันก็มาอีก
ความจริงอัน ความจริงอันนี้นะครับวัน วงเออห้าสิบบาทลดให้เหลือเพียงสิบบาท โอเคซื้อวงนี้ด้วยนะครับอีกสิบบาทเป็นยี่สิบ เพราะเขาทอนแปดสิบนะครับผม
ใครใครรู้วะ รู้ รู้จ้ะ
ก็ประยุทธ์นะครับ
แกหล่อนะไม่มีภาพเนี้ย
เขาทอนผิดหรือเปล่า
แม่งตอนเป็นนายทหารก็ใหม่ๆก็หุ่นเดียวกันหมดนะ
ไม่ใช่
ตอนแรกไม่แน่นนะอ้วน
และสิ่งนี้ครับ ลืมให้ดูเลย อย่าดิ
ดู
โอ้ต้องรีวิวใหม่เพราะ